900 บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดเพียง 30 ท่าน โทร 065 879 3936
ดู อะไรเนี่ย ขนุนแช่แข็ง เอาออกจากตู้เย็นปุ๊บ ก็กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ยาฟลอร่ามีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป
ทำเองเหรอ
เคยกินไหม
ทำเองเหรอ
ทำอะไรทำเอง ไม่ได้ทำ จะให้ดูขนุนแช่แข็ง
ทีมงานครับไหนบอกว่าจะพามาร้านกาแฟไงฮะนี่มันหน่วยงานราชการหรือเปล่าครับกระทรวงการคั่ว นะฮะเราดูฟอนต์ดูอะไรแล้วเขามีเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยงานราชการอยู่หมดเลยนะ
เริ่มเป็นน้ำแข็งเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ากระทรวงการคั่วเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ
ดูสิ แข็งแป๊กเลย ใครไม่เคยลองชิม
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองทำดูนะ ขนุนแช่แข็ง ใส่ช่องฟรีซ
พี่โอ